สวัสดี นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่นี่ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ สามารถมาสัมผัสโอโซนธรรมชาติ แบบนี้ได้แล้วนะครับ เป็นน้ำตก ไทรทองนะครับ ที่ อยู่ตรง เลยองค์พระใหญ่ของเรามาหรือพระพุทธาราวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถนะครับ เป็นธรรมชาติมากครับโซนตรงนี้นะครับเงียบสงบและสูดโอโซน นะครับผม เป็นแหล่งออกซิเจน แบบธรรมชาติเลยครับตรงนี้นะครับ น้ำเย็นสบายมากครับ น้ำตอนนี้นะครับเนี่ยน้ำเย็นสบายมากครับ